สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้ค่ะในวันนี้นะในคลิปนี้นะจะชวนมาทำเมนูนะคะ ไก่ผัดใบยี่หร่านะคะ ไก่ผัดเผ็ดใบยี่หร่านะคะ โดยปรุงรสด้วยซอสอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งซอสอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ ซอสตัวนี้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ รวมถึงเมนูนี้ด้วยนะคะ ทำง่ายมากๆ ทำเก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้นานหลายเดือนเลยค่ะ สำหรับเมนู ไก่นะคะ ผัดเผ็ดใบยี่หร่านะคะ ในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนะ ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ เนื้อสะโพก2ชิ้นนี้นะ ที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ใครไม่ชอบหนังก็ดึงหนังออกนะคะ เอามาใช้เฉพาะตัวเนื้อเขาก็ได้นะ แต่ในนี้ นะคะ ในจานนี้ก็คือใช้ทั้งเนื้อทั้งหนังเลยค่ะ สะโพกไก่2ชิ้นนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะ แล้วก็นี่จะเป็นตัวยี่หร่านะคะ ยี่หร่าเอามาหั่นหยาบๆนะคะ ยี่หร่าแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงสำหรับผัดเผ็ด แล้วก็อันนี้เป็น พริก สดแล้วก็พริกแห้งนะคะ อันนี้ที่ปูปั่นรวมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะ เอามาเสริมเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผู้ใช้เป็นน้ำมันหมูนะ แล้วก็จะนำ พริกแกงค่ะ ลงไปผัด พริกแกงนะคะ จะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยค่ะ อย่างปู้ชอบเผ็ดนะ ปู้ก็จะใส่พริกแกงค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวนี้ค่ะ เป็นพริกแห้ง กับพริกสดนะคะ อันนี้ปู้ปั่นรวมกันเอาไว้นะ อันนี้ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ขอเพิ่มความเผ็ดร้อนลงไปอีกค่ะ เติมน้ำนะคะ แล้วก็จะปรุงรสค่ะ ซอสอเนกประสงค์นะคะ ใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าพริกแกงบางทีเขาก็มีความเค็มความ <coughs> เค็มความนัวอยู่แล้ว โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยเครื่องแกงนะคะ เริ่มเข้มข้นนะคะ โอ้ส่งกลิ่นหอม กลิ่นฉุนด้วยค่ะ <coughs> ถ้าทำไป <coughs> ไอไปจามไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ใส่ซอสผัดตัวเดียวจบนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ สุดท้ายค่ะ ใบยี่หร่าใบมะกรูด ปู้มีทั้งใบมะกรูดแบบแก่แล้วก็แบบอ่อนนะคะ แล้วก็มีพริกไทยอ่อนเพิ่มความเผ็ดร้อน อีกดอกหนึ่งด้วยนะ ใส่ผักลงไปค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูไก่ผัดใบยี่หร่านะคะ โดยปรุงรสด้วยซอสอเนกประสงค์อย่างเดียวเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขออวยพรให้เพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면. I'm going.